สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะออนจะพามา ชมทีมงาน Viewsida รดน้ำผักนะคะ แล้วก็เอาหินกลบค่ะ เอาหินกลบร่องนะคะ จะได้เดินได้สะดวกเวลาฝนตกมานะคะ เนี่ยค่ะ เดินสะดวกขึ้นกว่าเดิมนะคะ เวลาฝนตกมาจะได้ไม่แฉะค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Viewsida ด้วยนะคะ ขนเกตหินนะคะ แล้วมาเทค่ะ คนเกี่ยก็เกี่ยนะคะ คนละแผนกค่ะ อันนี้สัตว์เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้รอเกลี่ยค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตาม Viewsida ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ